ประชุมยังไงไม่ให้โดนด่านะครับ อยากรู้กันไหมครับ วันนี้เรามาคุยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Aur's Diary นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าอะไร
ทำยังไงให้ไม่โดนด่าไม่อยากเป็นจุดเด่น
ไม่โดนด่าไม่อยากเป็นจุดเด่นนะคะ
อ่า
ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย
อยากเป็นผ้าขาวในที่ทำงาน
อยากจะแบบเบลน
<laughs> ถูกมองข้ามค่ะ
ถูกมองข้ามนะคะ
หนูอยากทำงานสบายๆ ไม่อยากเห็นคนเห็นหัวเยอะ
แต่นี่ไม่อยากแนะนำนะ ไม่อยากให้ใช้ทุกวัน ไม่อยากให้ใช้เยอะ เพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> จริง
ถ้าเรากลายเป็นแบบเราใช้สีที่ทำให้เรากลายเป็น nobody อ่ะ กลายเป็นว่าเขาจะมองข้ามหัวคุณ เขาจะไม่สนใจคุณ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่แบบไม่ถูก
ไม่ถูกมองอะไรเลยไม่มีคุณค่าในนั้นเลย
ไม่ถูกมองไม่ถูกจดจำอ่ะเออ
เออ
แต่มันสามารถทำได้กับแบบงานบางงานหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องบอกว่ามันก็ไม่สามารถใช้ได้ตลอดนะคะ เพราะว่าจริงๆก็มีลูกเพจถามมาในแบบ ไลน์ แอดของอรวีเลยนะว่าหนูดูตามแอปค่ะ แต่มันมีแต่แบบสีที่ทำให้คนสนใจเรา สีที่ทำให้เรา present งานได้ดี สีที่ทำให้เราคุยกับลูกค้าได้ง่ายขึ้น ไม่มีสีที่ทำให้เจ้านายไม่สนใจเลยเหรอคะ เพราะว่าโดนเจ้านายด่าบ่อยมากเลยค่ะ
เขาบอกว่าขอแค่ครั้งเดียวครับพี่หนูไม่อยากเจ้านายไม่สนใจ
ขอแค่ครั้งเดียว คือแบบงานประชุมนี้หนูไม่อยากให้เขาเล่นงานหนูเลยค่ะ ต้องบอกว่ามันมีอยู่จริงนะคะ สีที่ทำให้ทุกคนโดนด่าแต่คุณไม่โดนด่าเพราะว่าเขามองข้ามคุณไปเลย อันนี้
แต่ถ้าเป็นเรื่องดีปุ๊บเขาก็มองข้ามเหมือนกันนะ
เขาก็มองข้ามเหมือนกันคืออันนี้เล่านะคะ เล่าให้ฟังคือมีลูกศิษย์เราจริงๆพี่เทพนี่แหละ ก็คือเขาเป็นทนายอะเนาะ แล้วเหมือนกับเขาวันนั้นนะเขามีนัดประชุมอะไรกันสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วนางอะทำงานไม่เสร็จ แล้วนางก็เพิ่งเรียนวิชานี้ไปไง นางก็เอาเลย วันเนี้ยดูพบวันละ ฉันต้องใส่เสื้อสีเนี่ยแหละ ให้คนข้ามหัวกูไปเลย เชื่อไหมคะ เขามาเล่าให้ฟังกัดฟังนะว่า กัดเชื่อป่ะพี่อะนั่งอยู่ แล้วหัวหน้านั้นไล่ด่าทุกคน ถึงพี่ปุ๊บนะ เขาข้ามไป แล้วเขาก็ด่าคนถัดไป ด่าด่างั้นเลย ก็บอกโห
นี่ก็เคย
ดีว่ะ
นี่ก็เคย
อ่
เนี่ยเคยทำใช่
นี่ก็เคย
าอ่า
ไหม
สุดยอด
คุณลูกออนก็เคยทำนะคะ ก็คือใส่ปุ๊บทุกคนโดนด่ายกเว้นนางนะคะ
อ๋อ
แต่จริงๆต้องบอกว่าข้อดีของมันคือเขาจะไม่สนใจเราในวันนั้น ข้อเสียของมันคือถ้าคุณใช้บ่อยๆขึ้นไป
ไม่ว่าเรื่องอะไรเขาก็ไม่สนใจคุณเลย
ไม่ว่าเรื่องอะไรเขาก็ไม่สนใจคุณ ไม่ว่าจะดีหรือเสียนะคะ ต้องบอกว่าอันเนี้ยกัดก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปในแอปให้ เพราะว่ากัดมองว่าถ้าคนดันเอาไปใช้ผิดๆอ่ะ มันจะไม่ส่งผลที่ดีกับคุณ
แบบฉันไม่อยากเป็นจุดเด่นฉันเลยใส่ แต่นั่นหมายความว่าไม่มีอะไรเด่นเลยนะเพื่อนก็ไม่เห็นหัวนะ
แล้วสักพักนึงก็จะมาถามกูว่าทำไมไม่มีใครอยากคุยกับคุยกับทำไมไม่มีคนมาคุยกับพี่เลยทำไมไม่มีคนสนใจเลย
เออ
จริงวันนั้นอะประชุมไม่โดนด่าก็จริงแต่ไม่มีใครชวนไปกินข้าวนะ
อ้าว เออ
อ่าเห็นไหมมันมันไม่สนเลยใช่
ลืม เขาลืม
เออ
เขาลืมไปเลยนะวันนั้นอ่ะ
แต่เดี๋ยวบอกสีไปบางคนต้องบอกว่าจริงเหรอวะได้เหรอวะ เพราะว่า
อ่า
มันดูไม่น่าแบบไอ้เหี้ยให้กูใส่เสื้อสีแดง แต่คนจะไม่สนใจกูเป็นไปได้หรอ
ใช่ เป็นไปได้นะครับเพราะไอ้นนท์ก็ลองทำมาแล้วที่โรงเรียนเหมือนกัน
อืม อ่ะแต่ถ้าคนถามว่าแล้วถ้าพี่ไม่มีแอปจะทำยังไงคะ ไม่อยากบอกค่ากลาง เพราะถ้าสมมติว่ากันบอกว่าวันจันทร์ถ้าใส่สีแดงไม่มีคนสนใจ แต่วันนั้นน่ะครบวันของคุณวันนั้นน่ะดันไม่ใช่เป็นจันทร์มันก็ไม่ส่งผลไงนะคะเอาเป็นว่าอันนี้ก็คือใครมีแอปก็สามารถเอาไปใช้ได้ในแอปอะเนาะก็คือถ้าสมมติว่าวงกลมสุดท้ายของคุณเป็นวงกลมสีแดงนะคะให้คุณลองใส่เสื้อโทนสีฟ้า
อืม
นะคะสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าวงกลมสุดท้ายนะคะเป็นสีเหลืองนะคะ
ใช่ เป็นสีเหลือง อันนี้ของจริง
ถ้าเป็นสีเหลืองให้ใส่สีแดง
สีแดง
นะคะถ้าวงกลมสีเขียวนะคะให้ใส่สีม่วง
อืม
วงกลมสีดำให้ใส่สีเขียว
ใช่
นะคะวงกลมสีส้มนะคะให้ให้ใส่สีดำนะคะ
สีดำสีดำ
ถ้าวงกลมสีฟ้านะคะให้ใส่สีที่ดูไม่ออกเป็นสีอะไรยกตัวอย่างเช่นนี่สีอะไรขาวหรือดำหรือเทา
อ่า ประมาณนั้นแหละ
สีอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าวงกลมเป็นสีม่วงนะคะให้ใส่สีขาวหรือสีครีมนะคะมันจะทำให้คนแบบไม่ค่อยสนใจคุณในวันนั้นมากนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็แลกมากับไม่โดนด่าไม่สนใจแต่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
อ่า ใช่ เพื่อนอาจจะทิ้งนะครับวันนั้นบอกเลย
อันนี้เทปนี้เอาเป็นว่านานๆใช้ทีแล้วกันนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องดีถึงไม่เอาไปใส่แอปไงเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องดีกับการที่ไม่ถูกเจ้านายด่า
คือคุณจะกลายเป็นกำแพง คุณจะกลายเป็นเหมือนที่เราพูดว่าโทษทุกทายเสา คุณอาจจะไม่มีข้าวมาลงที่หน้าเลยนะครับ ไปสัมมนาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบ วันนี้นนท์หายไปไหนวะ ไอ้นนท์แม่งยืนอยู่ตรงนั้นวันนี้นนท์หาย
ไม่แต่มันไม่ใช่แต่มันไม่ได้ถึงขั้นแบบใส่ผ้าแฮร์รี่พอตเตอร์แบบแบบแบบโดเรมอนคลุมหัวนะ
อ่ะไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแต่มันจะทำให้คนไม่ ไม่
ไม่อยากนึกถึงคนอะเหมือนกับ
ไม่นึกถึงดีกว่า
เหมือนกับคุณไม่มีจุดเด่นเหมือนกับอ้าว อ้าวลูออนแล้วก็จบ
จริงๆเพราะเพราะวันนั้นมันเพราะวันนั้นมันเป็นอย่างนั้นเลย ก็คือไปสัมมนาที่มหาลัย แล้วก็ใส่สีเขียวไป
อืม
ซึ่งเป็นสี สีของวันนั้นแหละก็ใส่ไปปุ๊บ
อืม
เขาไม่เช็คชื่อกูอะ
อืม
ก็เลยเดินออกกลับบ้านเลย
อย่างที่บอกก็คือสีเนี้ยบางวันเราอาจจะแบบกัดบางทีก็แบบเผลอใส่เหมือนกันนะเพราะว่าการเป็นคนที่แบบเวลาดูเสื้อผ้าถ้าแบบวันนั้นไม่ได้สำคัญอะไรมากอะเราก็ไม่ได้มานั่งคำนวณสีทุกวันมันก็ไม่ได้อยากเหนื่อยขนาดนั้นเนาะแล้วแบบวันนั้นเหมือนใส่สีแบบสีม่วงมั้งแล้ววันนั้นน่ะเลขกลมๆของกัดดันเป็นสีเขียวพอดีก็เลยกลายเป็นแบบพูดอะไรไปเหมือนกับคุยกับนนท์อะไอ้นนท์ก็ต้องฮะ พูดอะไรนะฮะแล้วสักพักนึงพอกัดเดินไปไอ้นี่ก็ไม่เดินตามไอ้นี่ก็บอกว่านนท์มองหากันไม่เจอแล้วก็แบบกูอยู่ตรงหน้ามึงไง
อ่า ประมาณนั้น
อ่ะอะไรประมาณนั้นนะคะคือมันทำให้แบบคุณอาจจะไม่โดดเด่นหรือคุณอาจจะแบบถูกลืมได้ง่ายในวันนั้นหรือเขาอาจจะแบบความจำสั้นความความจำสั้นกับ
ความจำสั้น
ความจำ ความจำเลย
เขาอาจจะแบบความจำสั้น
อ่า
กับคุณในวันนั้นตอนนั้นนะคะตัดไปขยี้กูแน่เลย
<laughs> เนี่ยตากล้องยิ้มแล้ว
นะคะก็สำหรับเทปที่ทำยังไงให้วันนั้นปลอดภัยก็คือแบบไม่อยากโดดเด่นมากเอาเป็นว่าวันนั้นคุณอยากซอฟต์ลงมาหน่อยนะคะ
ไม่ไม่ปลอดภัยก็ได้นะ
เออนะคะก็ลองดูค่ะเอาไปใช้ดูถามว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรถูกไหมเพราะว่าอย่างที่บอกนะเรื่องพวกนี้มันก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ว่าเราก็พิสูจน์ตัวเองแล้วก็แอปของเราก็พิสูจน์ตัวมันเองมา
อืม
สองสาม ปีแล้วว่าคนที่ใช้แล้วเขาเห็นผลมันก็มีอยู่จริงแล้วก็
อืม
เขาก็บอกว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาแบบรวยร้อยล้านนะแต่มันทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผู้กัดคาดหวังที่อยากจะให้ทุกคนได้ก็คืออย่างน้อยคุณยังต้องทำงานเหมือนเดิมแหละแต่ว่าคุณทำงานได้ง่ายขึ้นคุณสบายขึ้นนะคะก็เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของการที่เราทำแอปอลวีขึ้นมานะคะ
ใช่ นะครับ
สำหรับเทปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเทปหน้าจะคุยอะไรกันก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะถ้าใครชอบคลิป นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยค่ะ บ๊ายบาย